สวัสดีค่ะทุกๆคนเจอกันเหมือนเดิมนะคะกับโค้ชปุ๊กกี้เพจ sexyfitgirl นะคะสวัสดีสวัสดี To be fit ด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วบ้าง สวัสดีส่งเสียงทักทายกันมาเลยนะจ๊ะ มาแล้วหรือยัง ขอเช็คชื่อหน่อย เช็คชื่อกันก่อนนะคะใครเข้ามาแล้วพิมพ์ชื่อเล่นมาเลย อยู่จังหวัดอะไรฝนตกหรือเปล่าหรืออากาศร้อนพิมพ์มาบอกกันบ้าง มามาคุณกิฟซี่มาแล้วนะคะ คุณ คุณป้องนะคะ ใช่หรือเปล่าเอ่ย <laughs> เข้ามาแล้วตามเพื่อนนะคะตามเพื่อน กดไลค์กดแชร์แบ่งปันสาธารณะ จะได้ไม่หายใครว่างทำตามใครไม่ว่างกลับมาทำย้อนหลังได้ จะได้ทันเพื่อนนะจ๊ะ พี่หนุ่ยสวัสดีค่ะ member โค้ชเข้ามาแล้วหรือยัง member โค้ชตามมาติดๆนะคะตามมาติดๆเดี๋ยวเรารอเพื่อนก่อนสามนาทีนะคะระหว่างนี้ดื่มน้ำดื่มชารอเลยนะคะ อุปกรณ์ไม่ใช้วันนี้นะคะอุปกรณ์ไม่ใช้เราจะเน้น bodyweight ปั้นก้น ลดต้นขา บวกกับสองเซตสุดท้ายเป็น cardio โซนสองนะคะวันนี้ออกกำลังกายสองแบบ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนสามนาทีมา ขอดูหน่อยใครเข้ามาแล้วบ้าง โอเคภาพชัดเสียงชัดกดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามตัวนะคะหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามตัว ถ้ายังชัดอยู่ มา ดื่มชารอเลยค่ะชาเขียวสกัดไร้น้ำตาลนะคะจะได้ burn ดีๆเหงื่อออกเยอะๆ สดชื่นไม่เหนื่อยง่าย สวัสดีค่ะคุณจ๋าเข้ามาแล้วนะคะ พี่ดวงเข้ามาแล้วนะคะ ใครไม่ดื่มโค้ชดื่มใครอยากได้ผลก็ดื่มตามนะจ๊ะ ใครไม่มีทักโค้ชได้เลย อยากเปลี่ยนแปลง เริ่มที่การกินที่ดีนะจ๊ะ กินเข้าไปให้ถูก สวัสดีค่ะคุณหญิงรัตน์เข้ามาแล้วนะคะคุณกัลยาพัฒน์นะคะ พิมพ์ชื่อเล่นมาเลยจ้าคุณแต๋วสวัสดีค่ะ ชงชาดื่มจ้าใครมีเอามาชงใครไม่มีทักโค้ชเหมือนเดิม เดี๋ยวส่งให้เลยวันนี้ คุณวิริยาเข้ามาแล้วนะคะ ใครเหงื่อไม่ค่อยออก ใครเผาผลาญไม่ค่อยดีดื่มชา แล้วจะดีเอง รอเพื่อนก่อนสามนาทีตอนนี้สองนาทีแล้ววันนี้ไม่ใช้อุปกรณ์นะคะเหมือนเดิม ใช้ร่างกายเราเป็นน้ำหนักตัวของเรานี่แหละ body weight ทำให้ กระชับต้นขานะคะ ยกกระชับก้น แล้วก็ cardio ลดไขมันนะคะสองเซตหลัง สดชื่น ดื่มชาแล้วสดชื่นมาสวัสดีค่ะคุณวิจิตรเข้ามาแล้วคุณกุ้งเข้ามาแล้วเตรียมพร้อม warm up พร้อมไหม warm up โอเคมาเริ่ม warm up เลยใครไม่ทำโค้ชทำ <laughs> ใครไม่สวยโค้ชสวย <laughs> พร้อมนะคะ warm up ค่ะ I Y T I Y T มีคนบอกว่าชาพร้อมแล้วพร้อมแล้ว warm เลยจ้าแชร์แล้วบอกโค้ชด้วย ใครแชร์แล้วขอให้สวยและรวยหนักมาก ไปเรื่อยๆจ้า ไม่แชร์หายหาไม่เจอ ไม่ต้องงอนนะคะถือว่าเราไม่ได้แชร์ ไปเรื่อยๆจ้า ไอ วาย ที ไปด้านหลังให้ตึงอกตึงหลังตึงไปให้สุด ไปให้สุด ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆจ้า อกตึงหลังตึงดันไป สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเข้ามาแล้วรีบแชร์แล้วดื่มชา แล้วก็ warm up เลยมาเปลี่ยนท่าค่ะตั้งมือ ยกขาขึ้นมา ยกขาขึ้นมา แชร์แชร์แชร์ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะคนสวย ยกขาขึ้นมาแฮกกี้แซกค่ะ ไปเรื่อยๆจ้า ร้อนมากสองร้อยกว่าคนสู้ตาย ไปเรื่อยๆจ้า ไปเรื่อยๆจ้า สองเซตแรกนะคะกระชับก้นนะจ๊ะต้นขาด้วย สาม สอง หนึ่ง โอเคเปลี่ยนท่านะคะ arm swing ค่ะ แขนขาแขว่งไป ไปให้สุด อยากลดสักสามโลได้เลยจ้าเดี๋ยวโค้ชทักไปนะ ไปเรื่อยๆค่ะ ไปเรื่อยๆจ้าขาไขว้ด้านหลัง อกตึงหลังตึงแขวงไปแขน ไปเรื่อยๆจ้า เหงื่อแตก <laughs> โอเค ขออีกหนึ่งท่านะคะเราใช้ก้นขาเยอะยกขึ้นมาผายไปด้านข้าง ตั้งฉากผายไป ไปเรื่อยๆจ้า ไปเรื่อยๆจ้า อีกสองครั้ง อีกหนึ่งครั้ง ขออีกทีโอเค ดื่มชาอีกหนึ่งรอบนะคะ พร้อมไหมดื่มชาเร่งการเผาผลาญก่อน จะได้ทำทัน เหงื่อออกทัน ขอบคุณสำหรับดาวนะคะคุณยุวดีหนึ่งร้อยดวงได้รับแล้วจ้าขอบคุณนะคะ ใครพร้อมบ้างพร้อมพิมพ์หนึ่งสามตัวมาเลยรัวๆเดี๋ยวนี้ <laughs> ขอหนึ่งสามตัวจะได้รู้ว่าเริ่มเลย ไม่พิมพ์มาไม่เปิดเพลง <laughs> มายัง <laughs> จะได้รู้ว่าพร้อม เดี๋ยวดับกลางคัน เดี๋ยวดับกลางคัน วันนี้เน็ตแรงนะคะเน็ตแรงอยู่ แต่ถ้าไม่พิมพ์มาไม่เริ่ม กลัวดับ โอเค มาแล้ว มา ซับเหงื่อก่อน <laughs> เต็มตัวสองเซตแรก ทำช้าช้าโฟกัสให้โดนก้นและขา
Sexy Fit Girl Workout by Coach Pookie.
Three, two,
สาม
one,
สอง
go.
หนึ่งย่อลงไปแล้ว tap half squat tap ผลักก้นไปด้านหลัง ผลักก้นไปด้านหลัง หัวเข่าไม่เลยปลายเท้าหัวเข่าตั้งตรง ท่าที่หนึ่ง ท่าที่หนึ่ง เซตที่หนึ่ง สี่สิบห้าวิ ผลักก้นไปด้านหลัง ผลักก้นไปด้านหลัง ย่อลงไป ต่ำได้ต่ำ ต่ำไม่ได้เอาครึ่งครึ่งพอ ไปเรื่อยๆจ้า ท่าที่หนึ่ง
Three, two, one, stop.
มาชิงค่ะ สิบห้าวิ โยกไป ช่วงนี้ burn เผาผลาญ burn สิบห้าวิ
Three,
แชร์แล้วจ้าขอบคุณค่ะ
two, one. Next.
squat ขึ้นมาท่าที่สอง ขึ้นมา ผลักก้นย่อลงไป ขึ้นมาบีบก้น แน่นๆไม่ต้องรีบ ย่อลึกได้ย่อไป ย่อไม่ได้เอาตื้นๆ ไม่ต้องรีบ ยกขึ้นหายใจออกฮู้บีบก้นแน่นๆ เก่งก้นด้วย ไปเรื่อยๆค่ะท่าที่สอง
Three, two, one, stop.
มาชิ่งค่ะ สองท่าก็ปวดก้นแล้ว กล้ามเนื้อมัดใหญ่ทำงาน จะหอบ เผาผลาญสูง
Three,
ยกไป
two, one. Next.
ท่าที่สาม curtsy ย่อสองที สองทีขึ้นมาเตะ สลับข้าง ย่อ ย่อ ขึ้นมา เตะ เปลี่ยนข้าง ย่อสองครั้ง ขึ้นมา เตะข้าง ย่อหัวเข่าตั้งตรงนะคะ หัวเข่าตั้งตรงนะ เปลี่ยนขา หนึ่ง สอง ขึ้นมาเตะ ย่อลงไปถอนไซบัวหนึ่ง สอง
Three, two,
ขึ้นมา
one, stop.
เตะ สี่สิบห้าวิทำไม่กี่ครั้งเอง อย่าเพิ่งบ่น <laughs> อย่าเพิ่งปวดอย่าเพิ่งเมื่อย สามท่าผ่านไป
Three, two, one. Next, round four.
ท่าที่สี่ขาชิด แล้วสควอตลงไปเนโร่ขึ้นมา เนโร่ ขาชิด ผลักก้นย่อ ขึ้นมาบีบก้น ไปเรื่อยๆค่ะ คนเก่งทำได้อยู่แล้ว ใครปวดเข่า ไม่ต้องลงลึก ลงลึกก้นจะตึงนะคะ กล้ามเนื้อจะพัฒนา ขึ้นมาหายใจออกฮู้
Three, two, one, stop.
ฮู้ สี่ท่าผ่านไป เดี๋ยววนกลับมา เหมียวจ๋า เหมียวหลง หาย ไปเที่ยว
Three, two, one.
<laughs> วนกลับมา
Next.
ย่อ วนกลับมา ย่อลงไป ไปเรื่อยๆค่ะ Half squat tap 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 ไปเรื่อยๆค่ะ จะหอบนะคะจะหอบ ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ ไม่เหนื่อยเหมือน cardio หอบเล็กๆ ไปเรื่อยๆจ้ะ สี่สิบห้าวิ เข้ามาใหม่สวัสดีสวัสดีนะคะ
Three, two, one, stop.
โอเคดึงขึ้นมา แล้ว marching สิบห้าวิ เหงื่อซึมซึม ท่าที่ห้าผ่านไป
Three, two, one. Next.
squat ขาเท่าหัวไหล่ และ squat ลงไปขึ้นมา ขาไม่กว้าง ปวดเข่าไม่ต้องลงลึก ทำบ่อยๆจะลงลึกได้ดีมากขึ้น ขึ้นมาหายใจออกฟู ไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องรีบ สองร้อยกว่าคนสู้ตาย หัวเข่าตั้งตรง ไม่โยไปด้านหน้าแบบนี้นะ
Three, two, one, stop.
มาชิ่งค่ะ หัวเข่าไม่โยไปด้านหน้า ให้ใช้ผลักก้นไปด้านหลัง และย่อลงไปเหมือนนั่งเก้าอี้ เหงื่อซึมมาก
Three, two, one. Next.
มา curtsy หนึ่ง สองขึ้นมา เตะ สลับข้าง หนึ่ง สอง ขึ้นมา เตะ เหมือนถอนสายบัวนะคะขาไขว้ด้านหลัง หัวเข่าตั้งตรง ขึ้นมาเตะ สลับขาหนึ่ง สอง ขึ้นมา เตะ ไปได้เลยค่ะ ท่ามันก็ไม่ยากนะคะเดิมๆแต่โฟกัส ให้โดนกล้ามเนื้อ ที่เราต้องการ
Three, two, one, stop.
โอเค marching ค่ะ เปียกไปหมดแล้ว เหงื่อซึมดีมาก เหงื่อหยด
Three, two, one. Next. Last one.
ท่าสุดท้ายขาชิด แล้วผลักสะโพก ย่อ ขึ้นมาบีบก้น ไปเรื่อยๆค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะขาชิด ขึ้นมา หายใจออกฟู้ หัวเข่าตั้งตรงฟู้ ขึ้นมาบีบก้นแน่นๆ เก่งที่ก้นด้วย ฟู้ ไปเรื่อยๆค่ะ เห็นทุกมุมไหมคะ เห็นทุกมุมนะคะ
Three, two, one, stop.
มาชิ่ง ครบแล้วหนึ่งเซต หอบไหมคะ ดื่มน้ำซับเหงื่อ เหงื่อซึม เผาผลาญดีมาก ขาขยับเบาๆ ใครอยากได้ชา ทักค้นเลย ทักค้นเลย หนึ่งเซตผ่านไปใครเข้ามาใหม่สวัสดีขอหัวใจไลค์รัวๆภาพชัดเสียงชัด กดหนึ่งหนึ่งหนึ่งถ้ายังอยู่กับโค้ช <laughs> อยู่เปล่า <laughs> ใครสนใจโปรแกรมฟิตหุ่นสวย ฟิตหุ่นสวยแบบเพื่อนๆฝั่งนี้ ด้านบนตามภาพ ทักโค้ชได้เลย เดี๋ยวพาลดน้ำหนักสิบโล เปียก ปั้นก้นอีกหนึ่งเซต เตรียมตัว
Three, two, one, go.
ย่อ ไป ท่าที่หนึ่ง ท่าที่หนึ่ง เซตที่สอง ย่อลงไป ย่อลงไป ผลักก้นไปด้านหลัง หัวเข่าไม่งอ หัวเข่าตั้งตรงไว้พยายามพยายาม ไปเรื่อยๆจ้า คนที่ปวดเข่าคือเข่าโยไปด้านหน้าเยอะเกินไป ไปเรื่อยๆจ้า ย่อลงไปเฉยๆ ท่าที่หนึ่ง สี่สิบห้าวิไม่รีบ
Three, two,
ไม่รีบ
one, stop.
มาชิ่งค่ะ ตอนนี้โยกได้ เหงื่อ โยกไป ช่วงเบิร์นเผาผลาญไขมัน โยกไป
Three, two, one. Next.
สควอตขาตั้งตรง ผลักก้นไปข้างหลังขึ้นมา หายใจออกฮู้ ฮู้ ฮู้เอาลงหายใจเข้า ฮู้ บีบก้นด้วยขึ้นมาบีบก้นด้วย หัวเข่าตั้งตรง ไปเรื่อยๆค่ะ บีบก้น ไม่ต้องรีบนะคะทำไปเรื่อยๆหายใจออก
Three, two, one, stop.
มาชิ่งค่ะ มาชิ่ง เหงื่อมาเป็นเม็ดๆเลย เข้ามาใหม่สวัสดีสวัสดีจ้า
Three,
มือว่างกดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามตัว
two, one. Next.
ถอนสายบัว หนึ่ง สอง ขึ้นมาเตะ สลับข้าง ย่อหนึ่ง สอง ขึ้นมาเตะ สลับข้าง ขึ้นมา เตะ ไปเรื่อยๆจ้ะสองครั้ง ขึ้นมา ถอยหน่อย ถอยหน่อย จะโดน จะโดนเครื่อง เปลี่ยนข้างค่ะ สองครั้ง
Three,
ไม่ต้องรีบนะคะ
two, one, stop.
มาชิ่งค่ะ สามท่าผ่านไปเร็วมาก มาชิ่งสิบห้าวิ
Three,
เหงื่อกระจาย
two, one. Next. Round four.
ท่าที่สี่ขาชิด Narrow squat ขึ้นมา ใครเก่งนะคะลงไปลึกๆ ใครไม่เก่งเอาแค่นี้พอ ทำบ่อยๆ ไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ได้ผลเลยคือไม่ทำนะจ๊ะ ไปเรื่อยๆจ้า อีกนิด ท่าที่สี่เซตที่สอง ไวมาก
Three, two, one, stop.
มาชิงค่ะ เหลืออีกสี่ท่า เราก็จะได้พักหนึ่งนาที วนกลับมา ขยับแขนขาเยอะๆ
Three, two, one. Next.
มา half squat tap ย่อลงไปนะคะย่อลงไป ย่อต่ำได้ผลเยอะทำไปบ่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ย่อผลักก้นไปด้านหลัง พยายามพยายาม ความสำเร็จอยู่ตรงนี้ อีกนิด อีกหน่อย ท่าที่ห้าเซตที่สอง อยู่ด้วยกันสองร้อยกว่าคน
Three, two, one, stop.